เบนซันเดย์ครับ มาแล้วจ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ซีเร็วๆ600 คนแล้ว
ตาเอ วายแฮม
สวัสดีค่ะเร็ว
วันนี้หนูหมูไป
ไปไหนมาวันนี้
ตีบอลเล่แล้วก็ไปแข่งที่โรงเรียน
ที่ไหน
โยนตากครับ ที่เหมือนกันค่ะ
พี่ว่านั่งเอาขาลงมานี่ก่อน <laughs> ขามันพับไม่ได้เด้อ
เอา ไม่ได้ไม่เอาตัวนี้ ได้อยู่
เต็มจอบักคัก
เอาแบบนี้ล่ะ
เออเขย่าดีเขย่า
ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้ไม่
ที่บอกกลับบ้านติ
หนูมา ไปแข่งบอล
มาทำอะไร เออ อ่ะวันนี้มานี่อะไร สินค้าตัวเดิมใช่ไหม
สินค้าตัวเดิมมันคือสครับกาแฟลีนะคะ
นะ <laughs> ครับกาแฟลีนี่พี่เป็นแกะอันนี้ให้แล้วอันนั้นหนูตั้งไว้เลยตั้งไว้โชว์เลยโอเค
เอาน้ำมาให้หนู
เออ พี่ฉีดให้ พี่เป็นว่าหนูนั่งเอาขาลงมาดีกว่า
ก็ไม่ได้
นี่นั่งเอาขาหย่อนลงมานี่ ขัดขาโชว์เลยไหม
นั่งได้มันค่อยขัดได้ไง
เออมันก็ขายได้ไง
เอานั่งแล้วก็เอาขาหย่อน
คือเห็นสินค้าไหม
เห็น นี่พี่เป็นก็เอาขาสินค้าตั้งข้างๆแบบนี้ เออเอาขยับมาขาหย่อนลงมานี่เร็ว
อืม
เออนั่งลงมาเออ
อืม
เออนั่นแหละเออ ขัดขาเลยบอ
ยัง
แม่แม่อันนี้สินค้าตัวเดิมนะครับ
โอ้ยที่ถือสัน อีมุนโจ
อ๋อมันก็ถึกอยู่แล้วตัวเนาะ เอาขัดขาก่อนเร็วๆขัดขาก่อน
แม่คะ กาแฟรี่ ก็คือตัวหมาแต่ว่า
มีคนชมว่าน้องหลินขาวมากขาวเพราะอะไรห
มีคนแบน มาหา
ลินขาวเพราะอะไร
เพราะว่าอะไร
ขาวนุ่งขาวเพราะอะไรผิวสวยเพราะอะไร
นานมัน
ผิวสวยเพราะว่า
เพราะว่ากาแฟ
เออสครับกาแฟนะครับ
นะคะทุกคนสามารถถ้าสามารถกดนะคะสั่งซื้อเลยตอนนี้โปรลูกค้า
อืม
จะได้ไหมคะว่าคุณแบรนด์มาแล้วค่ะแบรนด์อยู่นี่
อืม
เจ้าของแบรนด์ใช่ไหม
อันนี้ของแบรนด์มาหาก็คือมาเจอว่าเอาสครับเฟรี่แต่
ตัวเก่า
ตัวเก่า
หนูขายหลายรอบแล้วตัวนี้คือดีจริงน้องหลินใช้จริงด้วย
ใช่แล้วก็จะมีตัดตาให้ด้วยครับนี่ทางนี้ด้วย
อ่า
ทุกคนปักให้หน่อยนะ
เดี๋ยวพี่ปักให้นี่หนูมองกล้องนี่
แต่อันนี้ก็คือกาแฟอาโซลี่
อืม
สวัสดี
ไอกาแฟของ ปูราน่า คือไม่ใช่ค่ะเป็นเฟรี่ใช่ไหมเฟรี่ก็สมกับน้ำนะคะ
อ่า
ถ้าซื้อไปเหลือแค่เพียง119 บาท ให้ดู ใครให้ดูนะคะ วิหอมมากกาแฟนี้ใหญ่มาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โปรลูกค้าใช่ไหมได้แถมหนึ่งนะคะ
อ่า เลิศ
นี่จะเป็นกาแฟเฟรลี่ก็ผสมกับน้ำได้นะคะเพราะว่า ไซส์ก่อนนะคะ
น้องเบนเอาผ้าปิดขาให้น้องนิดนึงนะ
แม่มันต้องขาบ
เขาต้องขัดขาเนาะ
มันต้องเปียกผ่ากระเปียก
แต่ขัดผมติด
นี่เลยนะคะเพราะว่า
ฉีดน้ำให้แน่หลินจิก ลินเก่งหรือเปล่าลินน่าจะเกรง ไม่ต้องเกรงเอาแค่นั้นเอาดีๆเร็ว ปักตะกร้าด่วนใช้หมดแล้ว จะกดใช่ไหมใช้หมดแล้วเขาบอก
พร้อมยางพร้อม
โอ้โ
พร้อมยังพร้อม
ยาง
ห
ยังทำไมให้เราให้หลินขัดโชว์ให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนก่อนเบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาขาแล้วไม่ดีกันนะเฮ็ดแบบว่าเป็นขึงขังขึงขังเนี่ยเร็วๆอย่าติดแบลเร็ว
เออ เนาะ
ก็ติดอะไร
ๆอย่าติดแบลเร็วเอาขัดโชว์อย่าแอบแบลได้ไหม
อย่าแอปแบลได้ไหม
ก็มันดูหน่อย
หนูเก่งหรือเปล่าเก่งหรือเปล่า
คันเป็นคนดังในแอปแบลดีดีห่วงสวย
ก็ไม่ได้ความสวยอะไร รู้เรื่องซ้ายเหมือนกัน
บอกดีๆ
เออ
อย่าคิดว่าฉันไม่กล้านะ เอาสิ
คนเบนก็อยู่
ก็อยู่เอาไม่ก็กล้าเหมือนเดิม
จะกล้าไหม
นี่
คนเบนก็อยู่ไม่
เลือดลิ้นเยอะนางดีๆ ไม่ใส่ขบินคัดหายบินคัดหายบ่ ติดเยอะวัตีครับเข้าปากกาวัตีงอแง ไอ้บินสร้างขนาดไม่กินแล้วยำคอหมูย่างเร็ว
ไม่เราจะกินอันนี้
กินยังกับกินหากินเอาเด้อ หากินเอา ไปอีกวะ อุ้ย
อีคิว
ขาดแห้งๆเลย
ไม่ใคร
เคใส่ให้อีกเคใส่อีก
บู บู ต่อไปใครอ่ะ
ใครนิดนึง มันก็เห็นนะเนี่ย
แม่กลุ่มของอีกเนี่ย
ให้พี่จิ๊กจับไปให้ อันนี้มันงับลงไม่ได้อะ โอ้ พี่จิ๊กจะขัดจับให้จะจับของให้
มันหักอันนี้ลงได้นี่
ไม่ได้ มันก็ทำละตัวนั่นแหละ
ไม่หัวนี้แม่
นะคัดลงไป เวลาบอกมวนมวนน้ำนี่บ่มัก อีหลา จ้าจ้าอีหลาจ้าบ่มัก ชอบจิต